พี่น้องป้องปายครับ คลิปนี้จะมาเสนอเกี่ยวกับหยังว่าติ มื้อนี้เป็นวันพระแล้วพี่น้องป้องปาย วันพระกันนั่นก็คือวันที่นี่แล้วนะครับ พี่น้องปาย สำหรับแรม 14 ค่ำ ปกติจะเป็นแรม 15 ค่ำนะครับ จะมีน้อยเดือนมากเลย จะเป็นแรม 14 ค่ำนะครับ พี่น้องปาย แรม 14 ค่ำ เดือน 9 แล้วนะครับ พี่น้องปาย เพราะฉะนั้นก็คือเนื้อหาของมื้อนี้ก็คือสำหรับทุกท่านทุกคนที่ชาวพุทธนะครับ หมายถึงว่าศาสนาพุทธนั่นเอง แต่ว่าทุกศาสนาเขาจะบ่ได้ก้าวก่ายกัน มันขึ้นอยู่กับสิทธิส่วนบุคคลสำหรับทุกท่านทุกคนที่นับถือแต่ละศาสนา ทุกท่านทุกคนที่มาเห็นคลิปนี้ก็ต่างฝ่ายก็มีศาสนาของแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นความเชื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ พี่น้องป้องปาย เพราะฉะนั้นก็ความเชื่อของเราชาวศาสนาพุทธหนึ่ง อันดับหนึ่งก็คือถ้าเป็นวันพระแล้วเขาก็ไปวัดไปทำบุญกัน แล้วก็มีการสักการะบูชาสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ บ่ว่าจะเป็นอยู่บ้านหรืออยู่ลาน หรืออยู่ลานผมก็ขึ้นประจำ แล้วก็อยู่ที่อย่างแน่อยู่ที่คล้ายๆกับว่าพื้นที่ของเราแล้วก็นั่นก็คือทั้งศาลด้วย ทั้งศาล ศาลบ่แม่นศาลอันจังหวัด ศาลอำเภอนะครับ พี่น้องปาย ศาลสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่กับบ้านของเรานั่นเองนะครับ พี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรถลาของเฮานั่นเองนะครับ พี่น้องปาย สำหรับทุกท่านทุกคนที่บูชาคล้ายๆกับว่าให้คล้ายๆกับสักการะอย่างประมาณนี้ คล้ายๆกับเป็นสิ่งที่ความเชื่อสิทธิส่วนบุคคลคือกันนั่นแหละครับ พี่น้องป้องปาย แล้วก็ถ้าเฮามีความเชื่อในจุดนี้แล้ว มันก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเฮา คือการเป็นการให้กำลังใจ เป็นการคล้ายๆกับสร้างแรงกำลังใจ สร้างความเชื่อ สร้างความศรัทธาของเฮานั่นเองนะครับ พี่น้อง ไป ผมก็คือกันนะครับ เอาไปเบิ่งนำกันว่าผมบูชารถด้วยอะไรก็ประมาณนี้นะครับ บูชาขึ้น หลังจากที่ขึ้นหิ้งพระเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ขึ้นหิ้งพระที่บ้านก่อน ที่ร้านก่อนเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาขึ้นที่รถที่เฮาเคยใช้ ก็เพราะว่าที่รถของเราก็มีแม่ย่านางที่รักษานั่นเองนะครับ พี่น้องไป เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็เลยมาสร้างเนื้อหาประมาณเกี่ยวกับวันที่วัน 14 ค่ำนะครับ 14 ค่ำเดือน 9 เป็นวันพระนั่นเองนะครับ พี่น้อง เนื้อหานี้สร้างเพื่อเป็นการคล้ายๆกับทุกท่านทุกคนที่ยังบ่รู้ก็จะได้รู้ แล้วก็ท่านที่รู้แล้วก็จะรู้ยิ่งๆขึ้นไปนั่นเองนะครับ พี่น้อง ไปเบิ่งกันครับว่าผมขึ้นแบบใดแน่นะครับ ป้าก็คือเว้าตามธรรมดาเฮานี่เองครับ ป้า กล้องอาจจะวูบวาบแน่เด้อครับพี่น้อง ไป อันดับแรกก็ต้องไปย่างเข้าไปโรงรถก่อนครับ กล้องอาจจะวูบวาบหรือสั่นแน่นิดหน่อยนะครับ พี่น้อง ไปต้องขออภัยด้วยนะครับ อันดับแรกก็คือมาที่โรงรถ โรงรถของผมอยู่ใกล้ๆกับ ถัดลงไปก็คือเป็นพื้นที่นาประมาณนี้นะครับ พี่น้องป้องปาย ประมาณนี้เลยนะครับ อันดับแรกก็หลังจากที่ผมเปิดรถนะครับ หลังจากผมเปิดสัญญาณรถยังบ่ทันได้บอกว่าเปิด เพราะว่ามันเป็นกุญแจรีโมทพี่น้อง กุญแจรีโมท เปิดรถแล้ว ผมก็จะบอกว่าก่อนประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ แม่ย่านาง วันนี้เป็นวันพระ วันนี้เป็นวันพระ 14 ค่ำเดือน 9 นำสิ่งสักการะบูชา คือสิ่งนี้เข้ามาบูชาทั้งสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในรถ แล้วก็บูชาถึงแม่ย่านางขอให้ปลอดภัย แล้วก็เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็บ่ว่าจะไปทางทิศใด ก็ขอให้มีความปลอดภัย แล้วก็จงปกปักรักษาคุ้มครองประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง ตอนที่เราเปิดประตูรถนั่นเองนะครับ เฮาต้องว่าจะประมาณนี้แหละครับ เพื่อเป็นการเปิดให้เพิ่นได้ คล้ายๆ กับว่าให้ดูแลรักษาเฮานั่นเองนะครับ พี่น้อง ประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากที่เฮาเปิดเฮาว่าเสร็จแล้ว เฮาก็จั่งเข้าไปสักการะนั่นเองนะครับ เอาค่ายเข้าไป หลังจากที่เฮาเปิดเสร็จแล้ว เฮาก็เข้าไปสักการะหรือคล้องได้เลยนะครับ พี่น้อง ไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เป็นกำลังใจทุกท่านทุกคนในการทำคอนเทนต์ต่อไปครับ คลิปนี้ส่ำนี้ครับ บ๊ายบาย เป็นกำลังใจนะครับ